โอ้ย หิวข้าว กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกับอิหล้าฟ้าผ่ากิน คนราสาวเว้าพื้นอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วจ้าพี่น้อง พ้อกับอิหล้าอีกแล้วมื้อนี้ โอ้ย มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ได้เมนูตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง ตำซั่วข้าวปุ้น แนวแกล้มกะสิมีเนื้อสวรรค์กับหมูสวรรค์พี่น้อง อันดำๆนี่เนื้อ อันเหลืองๆนี่หมูจ้ะ บ่เว้าหลาย ใส่ผักกับก็มีแค่นี้ค่ะ กะหล่ำ ผักบุ้ง เส้นบักหุ่งกรอบคัก มาผู้เดียวผัวบ่ทันตื่นค่ะ หมูสวรรค์นะคะ กินปุ๊บไปสวรรค์ปั๊บนะคะ บ่ต้องถาม บ่แม่นตายเด้ ขึ้นสวรรค์เนี่ยนะ แซ่บ หมูสวรรค์ค่ะ กินปั๊บไปสวรรค์เลย กินตำซั่วกับข้าวเหนียว มีแคบหมูนำ แซ่บคัก แซ่บ หวานๆนัวๆ เครื่องปรุงเขาก็น่าสิใส่รสดีกับน้ำตาลแค่นั้นเนาะ เนาะ แม่นแท้มีงา ตอนเฮาหมักหมูน่ะแหม เอางาขาวโรย เวลาเฮาทอดหรือเวลาเฮาปิ้งนี่ มันจะหอมงาขาว ตำบ่เผ็ดปานใดมื้อนี้ แซ่บ แซ่บ หมูสวรรค์ก็คือซี้นหลอดนี่ล่ะ ซี้นหลอดตากแห้ง ผู้ลางคนก็สิบ่จักซี้นหลอด คนในเมืองอะนะ ซี้นหลอดคืออิหยัง ซี้นหลอดก็คือซี้นตากแห้ง ซี้นตากแห้ง ตากเอาไว้ ทอดแล้วก็ป้อนเด็กน้อย ป้อนลูกป้อนหลาน ป้อนข้าวเด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็กินนำ ว่าตำบ่เผ็ด เผ็ดอยู่เด้อ ยามแลงมา <coughs> อยู่บ้านเฮาเนาะ ยามแลงมาเลิกโรงเรียนมายามแลงนะ 3-4 โมง มาฮอดเฮือนปุ๊บก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวล้างถ้วย กวาดบ้านถูบ้าน กวาดบ้านถูบ้านเสร็จพอดีกับข้าวสุก ส่วยข้าวแล้วก็ปิ้งซี้นหลอด หรือว่าปิ้งหมูสวรรค์นี่ล่ะ ป้อนน้อง บ่ได้ไปหลิ้นไปเที่ยวเขาดอก ผู้ใดเกิดเป็นเอื้อยกกน่ะนะ แซ่บเด้อนี่ เนื้อก็แซ่บ ผู้ใดเกิดเป็นเอื้อยกกอ้ายกกนี่ ส่วนหลายผู้ชาย ผู้ชายบ่ค่อยเอาน้องดอก มีแต่ผู้หญิง ผู้ใดเกิดมาเป็นเอื้อยกก ยากว่าซั่น เฮียน ป.3 ป.4 เด้ ยังน้อยๆ อยู่ แล้วปิ้งซี้นหลอด ข้าวปั้นหนึ่ง แล้วก็เอาน้องคาบแอว แล้วก็ไปละ ย่างนำบ้านป้อนข้าวน้อง ข้าวเบิดจั่งมาเฮือน พ่อแม่ก็เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดงานเนาะ จั่นละบ้านเฮา เผ็ด ว่าแต่บ่เผ็ด เผ็ดอยู่เด้อ แซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ครีมก็ขายคือเก่าแล้วค่ะ ครีมกันแดดขายคือเก่า ครีมอีหล่า ครีมใส่ในเรื่องแก้สิวแก้ฝ้าค่ะ สนใจทักแชทครีมอีหล่าเองค่ะ ขายมา 3-4 ปีแล้วค่ะ หลายคนก็ถามว่า ครีมอีหล่ามี อย. บ่ ว่าซั่น บ่มีค่ะ มีแต่เลขที่จดแจ้งค่ะ เลข อย. บ่มี เพราะว่าเป็นครีมใช้ภายนอกร่างกาย บ่แม่นยากิน บ่แม่นยาไทย บ่แม่นยาใช้ภายใน บ่แม่นของใช้ภายใน เขาเอิ้นว่า อย. นั่นคืออาหารและยา อย. คืออาหารและยา ส่วนเลขที่จดแจ้งคือใช้กับสิ่งของที่เฮาใช้ภายนอกร่างกาย อย่างเช่น ครีมทาผิว แชมพู เฮาใช้ภายนอกเด้ สระผม ครีมทาผิว กันแดด เลขที่จดแจ้งเบิดน่ะ บ่มี อย. บางคนก็ถามอีหล้า บ่แม่นถามดอก อยากด่าอีหล้า อยากเว้าให้ อีหล้าเป็นคนลาว มาเฮ็ดธุรกิจอยู่ไทยได้อยู่ติ ขายครีมได้อยู่ติ สร้างแบรนด์ได้อยู่ติ เขาก็บ่ได้ว่าเด้ล่ะ เขาก็บ่ได้เขียนแต่หน้าบริษัทเด้ คนลาวไม่อนุญาต คนลาวบ่ผลิตครีมให้ เขาก็บ่ได้ว่า ทำได้หมดค่ะ แค่มีเงิน เข้าใจบ่ แค่คุณมีเงินคุณก็ทำได้หมดค่ะ มีเงินเสียภาษี มีเงินขอเลขที่จดแจ้ง มีเงินจ่ายค่าผลิตของ ผลิตสินค้า มีเงินจ่ายค่าครีม จ่ายให้บริษัท เจ้าก็เฮ็ดได้แล้ว แค่เรามีเงินเราทำอะไรก็ได้ค่ะ บางคนก็ว่ากลับประเทศมึงไป มาเฮ็ดหยังอยู่ลาวนี่ มาเฮ็ดหยังอยู่ไทยนี่ คือบ่ไปเฮ็ดอยู่ประเทศมึง เฮ็ดซะเรื่องของกูตั๊ว เสียเงินก็เงินกู บ่แม่นเงินมึง แม่นบ่ล่ะ หลายคนเด้ เว้าจั่งซี้ บางคนก็ไล่เว้าให้เฮา คนไทยบางคนเด้ เหยียด เขาเอิ้นว่าอิหยัง เหยียดชนชั้นวรรณะ ว่าเฮาเป็นคนจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าเฮาเป็นคนลาวนั่น เป็นคนลาวเป็นพี่น้องกับเขมรเพิ่นว่า เป็นพี่น้องกับเบิดประเทศล่ะ อีหลี กับทั่วโลกนั่นล่ะ ผู้ใดดีมาก็ดีกลับ ผู้ใดชั่วมาก็ชั่วกลับ คนลาวเป็นพี่น้องกับเขมรเพิ่นว่า เป็นหยังคือต้องมารีวิวอาหารไทยจั่งซั้นจั่งซี้ กินหยังคือเรื่องของกูตั๋วปากกู ออกฮ้อนยำหยัง เงินซื้อกับเงินกูบ่ได้จกจากถุงมึงเด้ล่ะ แม่นบ่ สิมาเดือดร้อนนำหยัง มาไล่เฮากลับประเทศพร้อม ปานว่าเฮามาอยู่ ขออยู่เฮือนเพิ่น ปานเฮามาขออยู่ที่ดินเพิ่น ปานเฮาอยู่ฟรีๆ อีหลี ถ้าบ่มีคนลาว คนเขมร คนพม่า คนอีหยังเนี่ย จะสิมีคนเฮ็ดงานนี่จะบ่ ถามแหน่ ส่วนน้อย ส่วนใหญ่คนไทยสิไปเฮ็ดเวียกหนักๆ แม่นบ่ เบิ่งในตลาดของสด ตลาดเช้าเปิดตั้งแต่ตี 3 ตี 4 ย่างเข็นผักในตลาดน่ะ บ่มีคนไทยจักคนดอก มีแต่เขมรพม่า เชื่อข้อยแหน่ เข็นผักไปไส ไปร้านอาหาร ไปนั่นไปนี่เพื่อหยัง เฮ็ดกับข้าวขาย มึงสแต็กอีก ปานนั้นยังมีหน้ามาเว้าไล่เขากลับประเทศ เขาก็มาขายแฮง หาเงินส่งให้ครอบครัวเขา อย่าไปเว้าให้เขา บ่ว่าสิคนประเทศใดอีสังกะซ่าง กินข้าวทางปากคือกัน หายใจทางฮูดังคือกัน เลือดสีแดงคือกัน เพราะฉะนั้นแหละอย่าไปเบียดชนชั้นวรรณะ อย่าไปเว้าว่า เอ้ย อีนั่นประเทศนั่นประเทศนี้ ด่าเฮาอีลาว อีเขมรจั่งซั้นซี้ อย่าไปเว้าค่ะ เพราะมันแสดงถึงกิริยามารยาทเจ้า ว่าเจ้าถูกสั่งสอนมาจั่งใด ที่แม่นตอนยังน้อยแม่บ่อุ้ม อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเด้ที่เขามาด่าอีหล่าหลายแฮง หลายคัก อันนี้อีหล่ายกประเด็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว หยุดเถอะค่ะ อย่าเข้ามาด่า เพราะอีหล่าบางคนด่าแฮงๆ เนี่ย บ่อยากเว้าหลายพี่น้อง มื้อใดมันอดบ่ได้แล้วอีหล่าสิได้ฟ้องอยู่ เดี๋ยวอีหล่าสิได้ไลฟ์สดอยู่ว่า เอ้ย ดำเนินคดีกับคนนั้นคนนี้นะคะ ไลฟ์สดมาเจอกันอยู่ที่ สน. สิว่าอีกล่ะ เขาสิว่าอีหล่า เขาเว้าแค่นี้ก็ไปแจ้งความจับเขา ห่วย เฮาก็อยู่ของเฮาดีๆ แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นญาติพี่น้องเฮา เบิ่งเฮาแค่ผ่านๆ เบิ่งเฮาผ่านแค่เฟซบุ๊กเขามาด่าเฮาแหละ เบิ่งบ่ทันจักซ้ำ ขี้หมาตาประเภทบ่ทันจักอีหยังซ้ำ เม้นมาด่าแหละ อีควาย อีสัตว์ อีกระเทยควายนั่น ด่าฮอดบุพการี ด่าเฮาซะมาปี ทั้งๆ ที่เฮาบ่ฮู้จักกันเลย มีจักมื้ออีหล่าสิอดบ่ได้ เว้าแล้วก็สูนไปดอกค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ โอ๊ย สะอึกพี่น้อง กระเพาะขึ้นแล้ว ไปก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ สนใจสินค้าทักแชทได้เลย สำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เผ็ดอยู่เด้ เว้าไปเว้ามาก็กินเพลินเนาะ